อันนี้เป็น สน.ท่าพระ สน.ท่าพระกำลังสิตั้ง ตั้งหรือเก็บ น่าสิกำลังสิตั้งนะครับ สน.ท่าพระ สภ.มันเป็น สน. สภ.ท่าพระ เมื่อสักครู่นี้เป็นเวฬุวัน อันนี้เป็นท่าพระ บ่ใส่หมวกกันน็อกจักคน นี่ก็เป็นตาเขาจับอยู่นี่นี่ ผ่านได้บ่บุนี่
ได้อยู่ บ่ได้ ยังบ่
ห่างจากไฟแดงประมาณจัก 150 เมตรนี่แหละครับ เป็น สน.ท่าพระ สภ.ท่าพระ หากว่ามีคนอยู่ เสือกเอาของมากีดขวางอีก เก็บกันหมด เดินหนีเฉยเลย